ายๆเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย การจะจัดดอกไม้ การดูแลสถานที่เพื่อให้มีการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อเกื้อกูลต่อ การเข้าถึงความดีงามค่ะ เราก็คงเห็นนะคะว่าภิกษุเหล่านี้คือใครบ้าง ซึ่งเราก็คงรู้จักกันดีค่ะ นี้พระอาจารย์สุพล พระอาจารย์รุต แล้วก็พระอาจารย์ที่อยู่ในประเทศพม่าค่ะ นี่ก็พระอาจารย์พยอมค่ะ นี่คืออูกุมาละนะคะ ที่เราก็รู้จัก กันดีอย่างยิ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ พระอาจารย์นั้น ได้ให้ เราทั้งหลายได้เกื้อกูลในกุศลที่เราร่วมกันมาในครั้งนี้ ค่ะ อูกุมาละวิวังสะค่ะ ยัง โยม มาเถอะ ค่ะ นี่ค่ะ ช่วยถ่ายให้แม่อีทหน่อย จับอันนี้ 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 ยัง จับ
อ่ะเดี๋ยว
เออยังไม่เห็นเหรอ
อ่ะอีกรอบสิอีกรอบสิ อันนี้ก็อัดอยู่ใช่ไหม
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ